ที่เกี่ยวข้องได้เห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์โรงเรียนบ้านจอมปลวกศูนย์สร้างกรุงจึงได้จัดงานวันวิทยาศาสตร์ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อน้อมเทิดพระเกียรติในพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย สอง เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจใฝ่เรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์และได้แสดงออกด้านความสามารถทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมที่นักเรียนจะได้ร่วมสนุกมีดังนี้ หนึ่ง การประกวดชุดรีไซเคิล สอง การตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ สาม การแข่งขันจรวดกระดาษพับ สี่ กิจกรรมหอคอยไข่ไก่ ห้า กิจกรรมวาดภาพระบายสีวิทยาศาสตร์
คณะครูแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ เป็นกิจกรรม กิจกรรมหนึ่งที่ เราจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ การบูรณาการ ทุกวิชา เข้าร่วมกันนะครับโดยมี กิจกรรมวิทยาศาสตร์ในหน้าที่การงาน ดังนั้นขอให้ทุกคน คณะครูนักเรียนเป็นคนที่กระตือรือร้นในการหาความรู้ใหม่ๆให้กับตนเอง ให้ทันยุคสมัยตลอดเวลา ความรู้เป็นทรัพย์ที่ไม่มีวันใช้หมด ถึงจะตกทุกข์ได้ยากก็สามารถเรามีความสุข และมีสนุกสนานในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ และให้อยู่ในขอบเขตของกฎระเบียบของโรงเรียน ขอเปิดงานวันวิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
ขอเสียงปรบมือเลยครับ ต้องขอบคุณนะครับท่านผอ.อนุสรณ์พุทธวันนะครับประธานในพิธีในวันนี้ ที่ได้กล่าวเปิดงานนะครับเปิดงานจัดงานวันวิทยาศาสตร์ ให้กับโรงเรียนบ้านจอมปลวกศูนย์สร้างกรุงนะครับเป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ รางวัลแรก เป็นการตอบปัญหาวิทยาศาสตร์นะครับ
อืมไปเลยบ่เป็นหยัง
ผู้ที่ชนะเลิศ ได้แก่เด็กชายสดุดีรัตนบูรณ์และเด็กชายเพชรนรินทร์กระสอบคำครับ ปรบมือให้เพื่อนให้พี่หน่อยครับ เชิญครับเชิญบนเวทีครับ ทั้งคู่เลยครับทั้งคู่เลย อามาครับไม่เป็นไรแต่งชุด ก็มาทั้งชุดเลยนะครับเออ
สดุดีแม่มา
สดุดีครับอยู่ไหนครับมาไหม เชิญครับสดุดี เอามาให้ไผ่มา
ไปเลยค่ะ
วันนี้มากับชุดรีไซเคิลเต็มยศเลยนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับเด็กชายธีรพัฒน์สุภโกมลแล้วก็เด็กชายวิทยวัฒน์จันทธารี นักเรียนชั้นป หนึ่งครับเชิญครับ รองชนะเลิศอันดับที่สองครับเด็กหญิงพนิดาภูมิราแล้วก็เด็กหญิงกนิกาสิงโตครับจากมัธยมศึกษาปีที่สองครับ
อยู่หันแหละบ่เป็นหยังดอก เจ้าอยู่หันแหละบ่เป็นหยังดอก
แล้วก็รางวัลชมเชยครับเด็กชายธนพลแจ้งจิตแล้วก็เด็กชายชัยยันศรีเนตรครับจากมัธยมศึกษาปีที่สองครับ ต่อไปเป็นการ ผลการแข่งขันระบายสีภาพวิทยาศาสตร์ เราจะมอบรางวัลให้ทุกชั้นนะครับ มีสองรางวัลคือรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สอง เอาระดับชั้นป หนึ่ง ชนะเลิศได้แก่เด็กหญิงรพัสดาลานนท์ครับ
ไปไหมลูก
เอาปรบมือให้น้องกันหน่อยเชิญครับเชิญบนเวทีครับรับรางวัล ที่สองครับกวีวัฒน์หอมกลิ่นครับกวีวัฒน์หอมกลิ่นเชิญครับ
ไป
อายืนรอตรงนั้นกันลูก ครับชนะเลิศครับ อันดับที่สองครับ ต่อไประดับชั้นป สอง นะครับมาเลยลูกมาเลย เอาระดับชั้นป สอง ชนะเลิศได้แก่เด็กหญิง กาญจนพรแก้วบัวสาครับ ที่สองคือเด็กหญิงออมสินนุกการรำครับ ป สามครับ วาดภาพระบายสีป สามชนะเลิศเด็กหญิงกนิกาพิมพ์บทครับ รองชนะเลิศคือเด็กชายณรงค์ทวีสุข ต่อไปป สี่ครับชนะเลิศได้แก่เด็กหญิงทันชนิดกุลบุตรครับ รองชนะเลิศเด็กหญิงทิพยดาผิวรักษา ป ห้าครับป ห้า ชนะเลิศเด็กหญิงวรัญญากุมภาพงศ์ รองชนะเลิศคือเด็กหญิงนิชาศรีวงศา ระดับชั้นป .หก ครับชนะเลิศเด็กหญิงณภัสสรสุภโก มล มากับชุดรีไซเคิลด้วยครับวันนี้น่ารักมากเลย รองชนะเลิศเด็กหญิงเจสุดาอักษรครับ น้องฟางครับย้ายมาจากสังคอนใหม่ๆก็มีความสามารถในการวาดภาพระบายสีนะครับ ต่อไปจะเป็นการแข่งขัน การพัดจรวดร่อนไกลนะครับ อันนี้เป็นประเภททีมนะครับ ชนะเลิศทีมของเด็กชายณรงค์ทวีสุขเด็กชายมงคลสุดล่าเด็กชายธีรพงษ์นาว่าเชิญบนเวทีครับปรบมือให้น้องกันหน่อย ชนะเลิศครับชนะเลิศ
ต้นกล้าต้นกล้า ใจนะลง
อ่านรงค์นรงค์มารับต่อเลยลูกไหนอยู่ไหนครับ เออได้สองรางวัลแล้วครับวันนี้ รองชนะเลิศ อันดับที่หนึ่งครับหรือที่สอง เป็นทีมของเด็กชายสรวิทย์ศรีแร่ เด็กชายนนทนนทกรเหล่าออง แล้วก็เด็กชายรัชชานนท์เหมาะสมครับ เชิญทั้งทีมครับเชิญทั้งทีม
ทั้งสามคนเลยไป ไปยืนใกล้ๆกันเด้อ
เชิญเลยครับ ต่อไป รองชนะเลิศอันดับที่สองหรือได้ที่สามนะครับ เป็นทีมของเด็กชายพงศกรสายงาม เด็กชายภูบดินทร์คำพิลา เด็กชายกันตพลศรีวงศาครับเชิญทั้งทีมเลยครับทั้งสามคนครับ
ไป กัน
ตอนนี้เวทีเต็มแล้วนะครับก็คงจะ ถ่ายภาพก่อนนะครับ แล้วค่อยจะค่อยมอบรางวัลสุดท้ายคือการแข่งขันกิจกรรมหอคอยไข่นะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญคณะครูทุกท่านบนเวทีนะครับเพื่อถ่ายภาพร่วมกันในกิจกรรมนี้นะครับ นักเรียนนักเรียนประถมครับ มานั่งด้านหน้านะครับมานั่งด้านหน้า มาเลยครับนักเรียนประถมประถมมานั่งด้านหน้าเลยลูกตัวเล็กๆมานั่งด้านหน้าครับนั่งลง นั่งลงแล้วเอาเกียรติบัตรออกด้านหน้านะครับเออขยับไปลูกหน้าด้านหน้าเลย นั่งด้านหน้าลูกนั่งด้านหน้า แล้วถือเกียรติบัตรไว้ด้านหน้าอย่างนี้เออนั่นแหละครับ ยังพอนั่งได้ไหม อามาเธอขยับมานั่งด้านหน้าเลยเออนั่นแหละครับ ใครอีกครับได้อีกมานิชานิชามานั่งด้านหน้า เออขยับเข้าหากัน โอเคได้นะครับ อ่ามองกล้องแล้วรอรอครูตายก่อนคุณคุณครูสุภัตรายังไม่ได้ขึ้นเวที เยี่ยมเลยครับเยี่ยมหน่อยสักรูปหนึ่ง โอเคครับ ชุดนี้ลงจากเวทีครับลงจากเวที ชุดต่อไปนะครับที่จะรับรางวัลเกี่ยวกับกิจกรรมสุดท้ายที่ทำการแข่งขันก็คือการแข่งขัน หอคอยไข่นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราทำการแข่งขันมาก็สนุกสนานนะครับในการออกแบบ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับให้เตรียมตัวเลยนะครับ ต่อเลยนะครับ รางวัลชนะเลิศระดับ
ไหนแถวเราแถวเราตรงนู้นไหม
ประถมป สี่ถึงปหก นะครับ
ตรงไหนแถวลูกตรงไหน
เมื่อวานนี้ทำลายสถิติไปเลยนะครับ วางไข่ได้สามสิบฟองนะครับทีมที่ได้ที่หนึ่งสูงที่สุดนะครับก็คือทีมของเด็กหญิงธัญชนิดกุลบุตร นิชาศรีวงศาวรัญญาขุนภาภูมิปริตาผิวรักษาและทิพยดาผิวรักษาครับเอาประมือให้ผู้ชนะเลิศเลยครับ
ลุกลุกขึ้นเลย
อาเชิญครับเชิญทีมนี้บนเวทีเลยครับ
ไปทีหลัง เออห้าคนไทยเออ
ถือว่าเป็นทีมที่ออกแบบได้ดีนะครับ ทีมรองชนะเลิศ ได้แก่ทีมของ เด็กชายโภคกุลการ บุญวงศ์ธีระเวชดีงามวิรัทัศน์ฝางคำแล้วก็วรวุฒิสิมกัญญาครับเชิญครับเชิญทั้งทีมเลยรับรางวัลบนเวทีครับ ยืนรอบนเวทีก่อนลูกรอบนเวทีก่อนนะครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันระดับ มัธยมศึกษานะครับ ให้เตรียมตัวเลยนะครับมัธยมศึกษา ชนะเลิศได้แก่ทีมของเด็กชายสดุดีรัตนมูลเด็กชายธีรศิริบูลชัยยันศรีเล่ธันวาจันทชารินแล้วก็เพชรนรินทร์กระสอบคำครับ อาเชิญครับเชิญบนเวทีเลยครับ มาอีกแล้วครับเพชรนรินทร์ ลอยได้แท้ๆละเธอมือนี้ ส่วนรองชนะเลิศนะครับ เป็นทีมของเด็กชายเกรียงไกรศรีเนตรทวีวัฒน์บัวรัตน์อดิศรวงศ์วงโสภาธนพลแจ้งจิตแล้วก็วิริยะสุตตาครับ เชิญรับรางวัลบนเวทีเลยนะครับ เอาวันนี้เรามีตัวประกอบฉาก อาถ่ายทั้งทีมรับนะครับรับก่อนแล้วก็มาถ่ายรูปทั้งทีมลูกเออเราได้รางวัลพิเศษด้วยนะครับ ทีมที่สองครับ ส่วนทีมอื่นๆนะครับจะให้รับรางวัลด้านล่างนะครับกับคุณครูณัฐยพัฒน์เลยนะครับเนาะ จะให้ถ่ายรูปครับ จะให้ถ่ายรูปก่อนนะครับ ทีมนี้ครับทีมนี้ หลังจากรับเสร็จมาถ่ายรูปทั้งทีมเลยครับถ่ายรูปรวมกันอีกครั้งหนึ่งทั้งทีม เอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญคณะครูอีกครั้งหนึ่งครับถ่ายรูปกับกิจกรรมหอคอยไข่นะครับ
ให้ครูหน่อยเด้อ
ระดับประถมแล้วก็มัธยมศึกษาครับ
แม่แม่แม่อย่าให้ใครมา
อ่านักเรียนขยับมาด้านหน้าลูกขยับมาด้านหน้า
นะย่าน้องถือกล้องนะ
อ่านั่งลงเหมือนเดิมนักเรียนเรานั่งลงสินั่งลงทั้งหมดเลย นั่งด้านหน้าครับเบียดเบียดกันหน่อยลูกเบียดเบียดกันหน่อยครับ เบียดกันหน่อยลูกเบียดกันหน่อย ขยับมานั่งก่อนนั่งก่อนใครที่นั่งไม่สะดวกในใครนั่งไม่สะดวกก็นี่นี่ตรงกลางนี่เหลือขยับมาก็ ขยับมาชิดกันดิเออ ขยับมาชิดกันเห็นไหมอันนี้มันตกมันตกเห็นไหมครับ มองกล้องครับมองกล้อง เยี่ยมเลยครับเยี่ยมหน่อย ขอบคุณมากครับ เอาต่อไปเป็นทีมที่เหลือนะครับ ก็จะรบกวนท่านผอ.มอบต่อเลยนะครับทีมที่เหลือ อาทีมที่เหลือที่สร้างหอคอยไข่ครับเชิญเลยครับ เชิญตัวแทนตัวแทนของแต่ละทีมครับ อ๋อเราจะขึ้นมาทั้งหมดแต่ละทีมครับเชิญครับ ทีมที่เหลือเชิญเลยครับประถมขึ้นมาเลยมาแต่ละทีมทั้งหมดเลยก็ได้
ลุกไปเลยลุกไปทั้งหมดเลยที่เหลือนั่น
รับรางวัลครับตอนนี้คุณครูกำลังเตรียมรางวัลให้ ทีมที่เหลือครูไม่มีรายชื่อนะครับ
ไปเลยไปเลย
ก็จะให้พวกเราขึ้นมารับเลยรู้อยู่แล้วครับว่าทีมใครบ้าง แต่ละทีมก่อนครับทีละทีมไปทีมแรกก่อนครับ ขึ้นมารับเลย รับแล้วลงเลยนะครับรับแล้วลงเลย ถ่ายรูปแล้วก็ลงเลยนะครับ ได้รางวัลทุกคนครับได้รางวัลทุกคนเพราะว่า ตามเกณฑ์กติกาที่ได้แจ้งไว้ก็คือหนึ่ง